หวยลาววันนี้งวดล่าสุด มาตรวจหวยลาว หวยลาวพัฒนา งวดวันจันทร์ที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาดูกันนะครับ ว่าหวยลาวงวดนี้ออกเลขไหน นามสัตว์อะไร เรามาตรวจพร้อมกันเลยครับ ตรวจหวยลาว หวยลาวพัฒนา งวดวันจันทร์ที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรามาเริ่มกันที่เลขหกตัวกันก่อนเลยครับ เลขหกตัวได้แก่หมายเลข ศูนย์ สอง แปด เจ็ด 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 ศูนย์ สอง แปด เจ็ด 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 เลขห้าตัวได้แก่หมายเลข สอง แปด เจ็ด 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 สอง แปด เจ็ด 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 เลขสี่ตัวได้แก่หมายเลข แปด เจ็ด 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 แปด เจ็ด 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 เลขสามตัวได้แก่หมายเลข เจ็ด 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 เลขสองตัวได้แก่หมายเลข เจ็ด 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 เลขหนึ่งตัวได้แก่หมายเลขเจ็ด เลขหนึ่งตัวได้แก่หมายเลขเจ็ด เลขนามสัตว์สามนามสัตว์ได้แก่ หมายเลขสองศูนย์ถูกกับนามสัตว์เลขขี้เข็บ หมายเลขสองศูนย์ถูกกับนามสัตว์เลขขี้เข็บ หมายเลขสามสี่ถูกกับนามสัตว์เลขกวาง หมายเลขสามสี่ถูกกับนามสัตว์เลขกวาง หมายเลขสามหกถูกกับนามสัตว์เลขเห็น หมายเลขสามหกถูกกับนามสัตว์เลขเห็น เรามาทวนตรวจหวยลาว หวยลาวพัฒนา งวดวันจันทร์ที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันอีกรอบนะครับ เลขหกตัวได้แก่หมายเลข ศูนย์ สอง แปด เจ็ด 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 ศูนย์ สอง แปด เจ็ด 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 เลขห้าตัวได้แก่หมายเลข สอง แปด เจ็ด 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 สอง แปด เจ็ด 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 เลขสี่ตัวได้แก่หมายเลข แปด เจ็ด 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 แปด เจ็ด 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 เลขสามตัวได้แก่หมายเลข เจ็ด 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 เลขสองตัวได้แก่หมายเลข เจ็ด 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 เลขหนึ่งตัวได้แก่หมายเลขเจ็ด เลขหนึ่งตัวได้แก่หมายเลขเจ็ด เลขนามสัตว์สามนามสัตว์ได้แก่ หมายเลขสองศูนย์ถูกกับนามสัตว์เลขขี้เข็บ หมายเลขสองศูนย์ถูกกับนามสัตว์เลขขี้เข็บ หมายเลขสามสี่ถูกกับนามสัตว์เลขกวาง หมายเลขสามสี่ถูกกับนามสัตว์เลขกวาง หมายเลขสามหกถูกกับนามสัตว์เลขเห็น หมายเลขสามหกถูกกับนามสัตว์เลขเห็น ทั้งหมดนี้ก็เป็นการตรวจหวยลาวงวดนี้สำหรับหวยลาวงวดถัดๆไป เราก็จะติดตามแล้วนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปถัดๆไป เพื่อนๆสามารถติดตามโดยการกดปุ่ม Subscribe ที่ช่องของเราได้นะครับ ถ้าหากว่าถูกใจคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่กันแล้วนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ